คุณกล้าพอไหมที่จะก้าวเข้าสู่ป่าต้องสาป เรื่องย่อ ห้างอาถรรพ์พรานเงา ทริปผจญภัยของนักล่าสี่คน นำโดยลุงทอง สู่ห้างพรานเงาเก่าแก่กลางป่า กลับกลายเป็นฝันร้ายเมื่อสิ่งลี้ลับเริ่มคุกคาม เสียงคนเดินลากเท้าจากความมืด และเงาปริศนาปรากฏตัว ความหลอนทวีคูณเมื่อหมอก ช่างภาพถูกพลังเหนือธรรมชาติพรากชีวิตไป ต่อมาหลุมดำปริศนาปรากฏขึ้นใต้ห้าง ดึงร่างจอยลงไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งให้อาทิตย์และลุงทองต้องเผชิญหน้ากับความหวาดกลัวสุดขีด พวกเขาหนีรอดออกมาจากห้างต้องสาปได้ในที่สุด แต่บาดแผลทางใจและภาพหลอนของเพื่อนๆที่หายไป จะยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาไปตลอดกาล เรื่องราวนี้ย้ำเตือนว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้กลับออกมาจากป่าอย่างปลอดภัย บางครั้งผู้ล่าก็ต้องกลายเป็นเหยื่อเสียเอง คุณคิดว่าอะไรซ่อนอยู่ในหลุมดำนั้น และคุณกล้าพอไหมที่จะก้าวเข้าสู่ป่าอาถรรพ์ทมิฬแห่งนี้ ลองคอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์ หรือความคิดเห็นของคุณด้านล่างได้เลยครับ